เครือข่ายสายชล จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เกิดการรวมตัวกันของกลุ่มคนทำงานด้านโรคเอดส์ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ใช้ชื่อว่า ศูนย์ประสานงานเครือข่ายเด็กและเอดส์จังหวัดชลบุรี ประกอบด้วยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สาม ชลบุรี และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี เป็นพี่เลี้ยงดำเนินการ และภาคเอกชน เก้า ชมรมในพื้นที่จังหวัดชลบุรี โดยมีนางสาวภัทรินีเป้าบุญปรุงเป็นประธานเครือข่าย ร่วมด้วยกับคณะการบริหารเครือข่ายสายชลจังหวัดชลบุรี ต่อมาวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มติที่ประชุมให้เปลี่ยนชื่อเป็น เครือข่ายสายชลจังหวัดชลบุรี จนถึงปัจจุบัน
ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์เอดส์ชาติ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง ลดผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่ หนึ่ง ส่งเสริมองค์ความรู้และทักษะด้านการป้องกัน Health Education การติดเชื้อ เอช ไอ วี โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และอนามัยเจริญพันธุ์ ในประชากรกลุ่มเยาวชน กลุ่มความหลากหลายทางเพศ และประชาชนทั่วไป
มีการให้ความรู้เรื่องโรคเอดส์ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ในกลุ่มประชากรชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย เอ็ม เอส เอ็ม หญิงและชายขายบริการทางเพศ เอฟ เอส ดับเบิลยู
ถ้าผลเลือดเป็นบวกก็จะส่งต่อเพื่อรับการรักษาทันที และติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่อง ถ้าผลเลือดเป็นลบก็จะติดตามอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งให้ความรู้ และคัดกรองเพื่อให้ผลเลือดคงสถานะเป็นลบตลอดไป ภายใต้โครงการบริการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี อาร์ อาร์ ที ที อาร์ โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต หก ระยองเป็นผู้สนับสนุน โครงการส่งเสริมอนามัยการเจริญพันธุ์และการป้องกันการตั้งครรภ์และการคัดกรองภาวะซึมเศร้าในวัยรุ่น พื้นที่จังหวัดชลบุรี ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเป้าหมายโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม
กลุ่มเป้าหมายโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง
สพปชลบุรีเขตสามพื้นที่สิบเอ็ดอำเภอ
และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชล
สนับสนุนโดยกองทุนสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคที่เป็นปัญหาพื้นที่ ระดับเขตพื้นที่ หรือจังหวัด
ยุทธศาสตร์ที่ สอง ลดผู้เสียชีวิตจากโรคเอดส์ ส่งเสริมการเข้าถึงการรักษาอย่างต่อเนื่องตามสิทธิการรักษาของสมาชิกโครงการบูรณาการงานเอดส์สู่เป้าหมายที่เป็นศูนย์
พื้นที่สิบเอ็ดอำเภอ สนับสนุนโดยกองทุนสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค
โครงการการพัฒนาเครือข่ายคนทำงานเพื่อบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์
บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคที่เป็นปัญหาพื้นที่ ระดับเขตพื้นที่ หรือจังหวัด
วัณโรค โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
ยุทธศาสตร์ที่สอง
และโรคไวรัสตับอักเสบซีจังหวัดชลบุรี
ลดผู้เสียชีวิตจากโรคเอดส์สมาชิก โครงการบูรณาการงานเอดส์สู่เป้าหมายที่เป็นศูนย์
สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ หกชลบุรีสนับสนุนยุทธศาสตร์ที่สาม
โครงการการพัฒนาเครือข่ายคนทำงานเพื่อบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์
ลดการตีตราและเลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อเอช ไอวี และเอดส์
วัณโรค
เครือข่ายสายชลจังหวัดชลบุรี
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และโรคไวรัสตับอักเสบซีจังหวัดชลบุรี
ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ พัฒนากลไกการคุ้มครองสิทธิด้านเอดส์ในระดับจังหวัด
สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ หกชลบุรีสนับสนุนยุทธศาสตร์ที่สาม
เริ่มจากการอบรมทีมวิทยากรกระบวนการจังหวัดชลบุรี
ลดการตีตราและเลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อ เอช ไอวีและเอดส์
และเป็นวิทยากรในโครงการตามหลักสูตรการส่งเสริมสถานบริการสุขภาพปราศจากการตีตรา
เครือข่ายสายชลจังหวัดชลบุรี ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ พัฒนากลไกการคุ้มครองสิทธิด้านเอดส์ในระดับจังหวัด
และการเลือกปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับเอชไอวีและเอดส์
เริ่มจากการอบรมทีมวิทยากรกระบวนการจังหวัดชลบุรี
นำร่องโดยสามแห่ง คือโรงพยาบาลหนองใหญ่
และเป็นวิทยากรในโครงการตามหลักสูตร
อำเภอหนองใหญ่ โรงพยาบาลพานทอง
การส่งเสริมสถานบริการสุขภาพปราศจากการตีตรา
อำเภอพานทอง และโรงพยาบาลสัตหีบ
และการเลือกปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับ
กมสิบ อำเภอสัตหีบ
เอชไอ วี และเอดส์
เครือข่ายยังคงดำเนินงานในประเด็นลดการตีตราและเลือกปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง
นำร่องโดยสามแห่ง คือโรงพยาบาลหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่ โรงพยาบาลพานทอง
และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
อำเภอพานทอง
ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ
และโรงพยาบาลสัตหีบ กมสิบ
โดยกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมจังหวัดชลบุรีโครงการพัฒนาองค์ความรู้
อำเภอสัตหีบเครือข่าย ยังคงดำเนินงานในประเด็นลดการตีตรา และเลือกปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง
เรื่องการตีตราและเลือกปฏิบัติให้กับแกนนำอาสาสมัครสมาชิกและครอบครัวผู้ติดเชื้อ
และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ
เอชไอ วีเอดส์จังหวัดชลบุรี
โดยกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมจังหวัดชลบุรี
ในปีพศสองพัน
โครงการพัฒนาองค์ความรู้ เรื่องการตีตราและ
เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เกิดการรวมตัวกันของกลุ่มคนทำงานด้านโรคเอดส์ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ใช้ชื่อว่า ศูนย์ประสานงานเครือข่ายเด็กและเอดส์จังหวัดชลบุรี ประกอบด้วยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สาม ชลบุรี และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี เป็นพี่เลี้ยงดำเนินการ และภาคเอกชน เก้า ชมรมในพื้นที่จังหวัดชลบุรี โดยมีนางสาวภัทรินีเป้าบุญปรุงเป็นประธานเครือข่าย ร่วมด้วยกับคณะการบริหารเครือข่ายสายชลจังหวัดชลบุรี ต่อมาวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มติที่ประชุมให้เปลี่ยนชื่อเป็น เครือข่ายสายชลจังหวัดชลบุรี จนถึงปัจจุบัน
ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์เอดส์ชาติ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง ลดผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่ หนึ่ง ส่งเสริมองค์ความรู้และทักษะด้านการป้องกัน Health Education การติดเชื้อ เอช ไอ วี โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และอนามัยเจริญพันธุ์ ในประชากรกลุ่มเยาวชน กลุ่มความหลากหลายทางเพศ และประชาชนทั่วไป
มีการให้ความรู้เรื่องโรคเอดส์ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ในกลุ่มประชากรชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย เอ็ม เอส เอ็ม หญิงและชายขายบริการทางเพศ เอฟ เอส ดับเบิลยู
ถ้าผลเลือดเป็นบวกก็จะส่งต่อเพื่อรับการรักษาทันที และติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่อง ถ้าผลเลือดเป็นลบก็จะติดตามอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งให้ความรู้และคัดกรองเพื่อให้ผลเลือดคงสถานะเป็นลบตลอดไป ภายใต้โครงการบริการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี อาร์ อาร์ ที ที อาร์ โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต หก ระยองเป็นผู้สนับสนุน โครงการส่งเสริมอนามัยการเจริญพันธุ์และการป้องกันการตั้งครรภ์และการคัดกรองภาวะซึมเศร้าในวัยรุ่น พื้นที่จังหวัดชลบุรี ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเป้าหมายโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม สพปชลบุรีเขต สาม พื้นที่ สิบเอ็ด อำเภอ สนับสนุนโดยกองทุนสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคที่เป็นปัญหาพื้นที่ ระดับเขตพื้นที่ หรือจังหวัด
ยุทธศาสตร์ที่ สอง ลดผู้เสียชีวิตจากโรคเอดส์ ส่งเสริมการเข้าถึงการรักษาอย่างต่อเนื่องตามสิทธิการรักษาของสมาชิก โครงการบูรณาการงานเอดส์สู่เป้าหมายที่เป็นศูนย์ โครงการการพัฒนาเครือข่ายคนทำงาน เพื่อบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ วัณโรค โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และโรคไวรัสตับอักเสบซี จังหวัดชลบุรี สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ หก ชลบุรี สนับสนุน
ยุทธศาสตร์ที่ สาม ลดการตีตราและเลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และเอดส์ เครือข่ายสายชลจังหวัดชลบุรี ในปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบ พัฒนากลไกการคุ้มครองสิทธิด้านเอดส์ในระดับจังหวัด เริ่มจากการอบรมทีมวิทยากรกระบวนการจังหวัดชลบุรี และเป็นวิทยากรในโครงการตามหลักสูตร การส่งเสริมสถานบริการสุขภาพ ปราศจากการตีตรา และการเลือกปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับ เอช ไอ วี และเอดส์ นำร่องโดย สาม แห่ง คือโรงพยาบาลหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่ โรงพยาบาลพานทอง อำเภอพานทอง และโรงพยาบาลสัตหีบ กมสิบ อำเภอสัตหีบ
เครือข่ายยังคงดำเนินงานในประเด็นลดการตีตรา และเลือกปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ โดยกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมจังหวัดชลบุรี
โครงการพัฒนาองค์ความรู้ เรื่องการตีตราและเลือกปฏิบัติให้กับแกนนำอาสาสมัคร สมาชิกและครอบครัวผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์ จังหวัดชลบุรี ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับกลุ่มเป้าหมาย เจ็ด กลุ่ม จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบ คน
โครงการติดตามคุณภาพและการบริการที่นำโดยชุมชน Community Led Monitoring ซี แอล เอ็ม ภายใต้โครงการ อี พิค ประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี เป็นผู้สนับสนุน โดยมีการจัดประชุมทีมงานองค์กรภาคประชาสังคม ขึ้นในวันที่ หนึ่ง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการรวมตัวองค์กรภาคประชาสังคมในพื้นที่จังหวัดชลบุรี จำนวน สิบ แห่ง เพื่อวางแผนจัดตั้งทีมงาน และติดตามคุณภาพการบริการด้าน เอช ไอ วี ในสถานพยาบาลพื้นที่จังหวัดชลบุรี
นอกเหนือจากดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ชาติแล้ว เครือข่ายยังมีกิจกรรมเพื่อเป็นการพัฒนาคนทำงาน ด้านความเข้มแข็งของคนทำงาน ชมรมและเครือข่าย จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการปีละ สาม ครั้ง หนุนเสริมกลุ่มอย่างต่อเนื่อง สรุปผลการดำเนินงานปีละ หนึ่ง ครั้ง
สาม เสริมสร้างทักษะฝึกอาชีพให้แก่ผู้ติดเชื้อ โครงการฝึกอบรมวิชาชีพเสริมรายได้ให้กับสมาชิกกลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และครอบครัว พิมเสนน้ำ ดอกไม้การบูร ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับกลุ่มเป้าหมาย เจ็ด กลุ่ม พัฒนาศักยภาพแกนนำชมรมด้านต่างๆ หนึ่ง อบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการให้คำปรึกษา ก่อนและหลังการตรวจ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ไวรัสตับอักเสบซี วัณโรค ที พี ที ฝีดาษวานร สอง อบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพแกนนำอาสาสมัคร ด้านการสื่อสารองค์ความรู้ การสื่อสารประเด็นลดการตีตราตนเองในกลุ่มผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และประเด็น U เท่ากับ U ในกลุ่มผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี สาม อบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างแกนนำด้านโรคเอดส์ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อนามัยการเจริญพันธุ์ และป้องกันการท้องไม่พร้อม และการตรวจเลือดโดยสมัครใจ
อาธรรม ใช่ครับอาธรรมเลยครับ
กิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้เรื่อง เอช ไอ วี และการป้องกันด้วยถุงยางอนามัย ผลที่ได้รับการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง และได้รับใบประกาศนียบัตรสำหรับโครงการที่มีผลงานดีเด่น ในปีพศ สองพันห้าร้อย